สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเลาะชมบรรยากาศในฮั้วในสวนนะครับ กับบรรยากาศช่วง 6 โมงนะครับ เบิ่งกะคล้ายๆมืดนะครับ 6 โมงนี่ก็ถือว่าเริ่มกำลังเข้ามืดนะครับ แต่ก็ยังมีสว่างอยู่นะครับ ก็สิพามาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ บ่อนนี้เคยมาถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งอยู่นะครับ ในสวนนะครับ ดอกหญ้านะครับ แต่ก่อนนะครับ ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ท้องฟ้านะครับ อันนี้มีครึ้มฝนแหน่จักหน่อยนะครับ มีฝนเขียวๆอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นปลูกตะไคร้ไว้นะครับ ไว้กินนะครับ เพราะว่าหญ้ารกท่วมหมดเลยนะครับ ยังบ่ได้เอาหุ่นให้มันนะครับ รกหมดเลยนะครับ ปลูกไว้นี่มีอยู่ประมาณห้ากอนะครับ นี่ก็จะเป็นทางย่างเข้ามาออกไปนะครับ แคบๆนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ สิพามาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ มีต้นแข้งนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นต้นขนุนนะครับ ปีนี้บ่ดกนะครับ บ่มีหน่วยนะครับ รกหลายนะครับ หญ้าขึ้นท่วมหมดแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นต้นศิลานะครับ ปลูกไว้นะครับ อยู่ข้างบ้านเพิ่นนะครับ บ้านเพิ่นก็เลี้ยงหมาพร้อมนะครับ พามาเลาะเบิ่งนะครับ นี่ครับ ใบศิลา ผู้ใดเคยกินแหน่นะครับ ใส่แกงหอยแกงหยังนี่เข้าท่านะครับ ใส่เอาไว้ใส่ขั่วใส่หยังนะครับ ยอดงามจังเลยนะครับ ถืกฝนนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นต้นมะเอิกนะครับ นี่ครับ ติดหน่วยดกพอได้กินอยู่นะครับ แต่ก็บ่ซึ่งดกปานใดนะครับ ภาพอาจสิมองบ่ค่อยเห็น อาจสิมีมัวแหน่นะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับ ส่วนนี่ก็สิเป็นบักถั่วนะครับ บักถั่วนี่เป็นของพี่ชายปลูกไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ กำลังติดดอกนะครับ ฝักนะครับ ส่วนนั้นก็สิเป็นเห็ดคาง เพิ่นให้มันนะครับ ทางก็สูงปานใดนะครับ เห็นหมาเพิ่นนะครับ มันก็สิเห่าแหน่ รบกวนเวลาถ่ายแหน่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ พามาเลาะเบิ่งในฮั้วในสวนนะครับ ก็สิมีต้นบักหุ่งนะครับ กำลังขึ้นนะครับ ก่อนหน้านั้นผมเคยถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปอยู่นะครับ ที่ถ่ายคลองบ่อนนี้นะครับ เคยพามาเลาะชมบรรยากาศหลายครั้งอยู่นะครับ อันนี้ก็สิมีฟักทองนำนะครับ ฟักทองใบโหระพานะครับ ปลูกหลายอย่างอยู่นะครับในสวนนะครับ ฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาอยู่แล้วพู้นนะครับ เขียวเลยนะครับ คืนนี้ก็ตกอีกคือเก่านะครับ ก็สิเป็นเลาะเขตแดนเพิ่นนะครับ เคยพามาถ่ายคลิปอยู่นะครับ ฝนตกมานี่ฮกไวนะครับ แป๊บเดียวฮกแล้วนะครับ นี่ก็สิเป็นต้นทุนนะครับ กำลังแตกออกนะครับ ต้นทุนไว้กินกับตำบักหุ่ง ตำส้ม ตำกอเฮานี่นะครับ นี่ก็ต้นบักพร้าว เพราะว่าปลูกไว้ก็โดนแล้วนะครับ ยังบ่ได้กินหน่วยมันเลยนะครับ ส่วนบักกอนั่นยังออกก่อนนะครับ ติดหน่วยแล้วนะครับ ต้นนี้ตั้งแต่ถ่ายให้เบิ่งพู้นน่ะ กอต้นนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็พามาชมบรรยากาศในฮั้วในสวนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ